วิธีจุดธูปบนขอพรหลวงพ่อโสธรที่บ้านสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่วัด และเมื่อสมหวังแล้วค่อยกลับไปแก้บนที่วัด สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำการจุดธูปบนขอพรหลวงพ่อโสธรนะคะ โดยการจุดธูปบนที่บ้านนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการเดินทางที่จะไปวัดนะคะ ส่วนตัวอ้อมเองอ้อมไปมาแล้ว2ครั้งนะคะ และอ้อมได้มีโอกาสเจอกับยายแก่คนนึงท่านบอกว่าถ้าไม่สะดวกมาที่วัด ก็ให้จุดธูปบนที่บ้านเองก็ได้ โดยการใช้ธูป5ดอก เปรียบเสมือนนะโมพุทธายะ เหมือนในบทสวดบูชาหลวงพ่อโสธรนั่นเองค่ะ ในการจุดธูปนั้นให้หันหน้าไปทางทิศของวัด และตั้งจิตระลึกถึงพื้นที่อาณาเขตของบริเวณวัด ตั้งจิตระลึกถึงหลวงพ่อโสธร และตั้งจิตระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่วัดนี้ และจากนั้นจึงค่อยสวดบทสวดบูชาหลวงพ่อโสธร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยะมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชีวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง สาธุข้าแต่หลวงพ่อโสธร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล วันเดือน ปีเกิด วันนี้ข้าพเจ้ามีความประสงค์ที่จะมาบนบานขอพรหลวงพ่อโสธร เนื่องจากข้าพเจ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่วัด ข้าพเจ้าจึงขออนุญาตจุดธูปบนขอพรหลวงพ่อโสธร จุดที่บ้านของลูกเอง และเมื่อพรที่ลูกขอไปสมหวังดังปรารถนาแล้ว ลูกจะนำสิ่งของไปแก้บนให้กับหลวงพ่อโสธร ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยตัวเองเลยเจ้าค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆพูดบนขอพรท่านไปเลยนะคะ ว่าอยากได้อะไรก็เพื่อนๆก็บนไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากสมหวังแล้วจะไปแก้บนโดยมี ไข่ต้มกี่ฟองก็ว่าไปนะคะ119ฟองหรืออะไรไงก็แล้วแต่นะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือถ้าหากเมื่อพรที่เพื่อนๆขอไปนั้นสมหวังดังปรารถนาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรีบกลับไปแก้บนหลวงพ่อโสธรที่วัดเองกับตัวเลยนะคะ อ้อมก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านสมหวังในพรที่ขอไปนะคะ ไม่ว่าจะขออะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการนะคะ สวัสดีค่ะ